เอานักเรียนเก่ารหัส 995/57 ประจำที่ เอารายงานตัว
เอาอุรุพงศ์ครับ
นะครับ จะจบหลักสูตรอยู่แล้วนะครับยังเข้าเกียร์ไม่เป็นนะเอาโชว์ เรียนเกียร์อะไร
เกียร์ออโต้ครับกระปุกครับ
2 เกียร์ใช่ไหม
เกียร์ครับ
2 in 1จะจบอยู่แล้วเองยังหาเกียร์ถอยหลังไม่เจอนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนเข้าใจยัง
ครับผม
เอาปฏิบัติพูดด้วย อย่ามอง
เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ
มองได้เอา
เกียร์ห้าครับ อันนี้เกียร์ถอยครับ
โอเค เข้าใจยัง
ครับผม
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ขับรถยี่ห้ออะไรเนี่ย
โตต้าครับ
โตโยต้ารุ่นไหน
รุ่นเปลือยครับ
โตโยต้าเปลือยวีโก้เปลือยใช่ไหม
ครับผม
เอาเชิญผ่าน เกียร์ต่อไปคนทำ คนต่อไปมาฝึกเข้าเกียร์ รายงานตัวครับ
รหัส 004/58 ชื่อนิดค่ะ
ชนิด 004/58 มาจากไหนครับ
มาจากพันนกค่ะ
มาจากพันนก จะมาฝึกเข้าเกียร์ธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวเชิญ พวงมาลัยครับพวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยดึงมาค่อยๆนั่ง ให้ดูได้นะครับมือใหม่ เอาเกียร์หนึ่งครับ ยกไปทางไหนเอาเบาๆนะครับเกียร์สอง สาม เอาผู้ช่วยครูมาเร็ว จับให้พี่กันหน่อย
หลุดแล้ว
นะครับมือหนักไปนิดนึง
มันหลุดแล้ว มันหลุดแล้ว
จับข้างล่างนั่งล่างนั่งล่างไว้อ๋อนั่งลง สิ พูดด้วยครับ
เกียร์สี่ค่ะ
เกียร์สี่
เกียร์ห้าค่ะ
เกียร์ห้า
ถอยหลังค่ะ
จำได้ยังครับ
ค่ะ
แม่นไหม คิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
จำได้นะ
ค่ะ
นะครับเชิญ
เกียร์
เอา นักเรียนใหม่ของปี58จะเรียนไปขับรถอะไรครับ
ฮะ
จะขับรถอะไร
เก่งครับ
เอารถเก๋ง สิง10 ล้อเก่าใช่ไหม
ได้ครับ
ตาไปโดนอะไรมา ไปผ่าตัดตามาเหรอ เป็นอะไรเป็นตาเลย ตากุ้งยิงโอ้โหไม่ ตากุ้งระเบิดไปเลยนะ หายห่างหายไปนานนะครับเอาเข้าเกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์ เกียร์อยู่ไหนเกียร์อยู่ไหน นู่นเกียร์นี่ฝั่งขวานี่ พออ่ะไปเลย อ๋อ Next station
กัน
ไปไหนครับ
เที่ยวครับ
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวหมด
ฮะ ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหน
เร็วครับ
ตกลงงูเขียวหางไหม้นี่แสดงจบยัง
จบแล้วครับ
เหรอมีกี่ภาค
สองภาคครับ
สองภาคเหรอผู้แสดงชื่ออะไรเนี่ย
ที่คุณจะทำ
คุณนิรันยทรัพย์เหรอ
ครับ
ค่าตัวแพงไหมเอาค่าตัวกูต่อแพงไหมเนี่ย
ให้ครับ
กี่แสน เอาค่าตัวกี่แสนแสดงคลิปนี้เอาค่าตัวกี่แสน
ความแตกครับ
200,000 250,000 280,000
208,000
อ๋อ280,000โอ้โหตายแล้วกูเต่าพรีเซนเตอร์ปี58ค่าตัวแพงเหลือเกินนะครับ พูดด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ขวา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 อ๋อดึงพวงมาลัยลงอีกหน่อย นะครับ เป้าหมายที่ไหนนะ
ครับครับ
จะไปไหนนะ
เยอะครับ
ไปเที่ยว นะครับไปเที่ยวตรงนี้ใช้เกียร์อะไรอยู่
คอกเกอร์ครับ
ฮะ
เยคอกเกอร์
เกียร์อะไรใช้เกียร์อะไร
เยเกอร์ครับ
เกียร์คอปเตอร์นะครับขับรถใช้เกียร์คอปเตอร์ นะครับธวัชชัยนะครับ โอ้โหนะครับ ขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยมองหน้ามองหน้ามองหน้า ระวังระวังชนชน ดูเลยเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อ้าวไปครับ ขับรถมากี่ปีแล้วครับ
พี่ครับ
ฮะ
พี่ครับ
2 ปีเหรอโอ้โห ดิฟได้ไหม
ครับ
ดิฟได้ป่ะ
ครับ
แดกได้ไหม โอ้โห เคยลงแข่งรายการไหนเนี่ย เคยลงแข่งมากี่รายการแล้ว
อาการครับ
ฮะ
อาการครับ
2 รายการนะครับ พยักลายคุณอิรันทรัพย์ อ้าวพอนะครับนะครับพอหอมปากหอมคอ ลองขู่ดิทำสีหน้าโหดดิ โหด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 กว่านี้มือปืน มือปืนมือปืนเมืองไหนนะ
เปิดเล็กื
เม องเพชรเหรอ
แป๊บเดียว
อยู่ซุ้มไหนเนี่ย
ๆเล็ก
รับงานใหญ่หรืองานเล็ก
อันนี้
มีปากกานี่ไว้เขียนออเดอร์ใช่ไหม โอ้โหครูเต่าได้มือปืนคนใหม่แล้วครับจากผู้ช่วยครูกลายเป็นมือปืน นะ
ใครจะมา
ฆ่ามากี่ศพแล้ว
เอามา
สองตบครับ
2 ศพเหรอ ฆ่าใคร
กาคนครับ
ฆ่าคนเหรอ
ครับ
เออ 3 ชั่วโมง
จะไม่โดนตามหาเนี่ยเปิดเผยตัว ออเดอร์เอาปากกาไปเขียนออเดอร์ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวรับงานครูเต่าหน่อยครูเต่าจะจ้างไปกำจัดคนโอเคป่ะ
ครับ
งานนึงกี่แสน
สองแสนครับ
200,000
3 ชั่วโมง
แพงไหมเปล่า200,000
ค่าตัวแพงด้วย
ครับ
แต่ข่าวว่าคุมตั้งแต่สาย2ยันสาย4เลยเหรอ
ได้ตีกับ
เอาลองลั่นไกดิลั่นไกดิ
ตัดไม่ได้
กดตรงนี้ลง อุ้ย
เฮ้ย
เอาเล็งนี่เล็งปืน เล็งข้างหน้า ไม่ต้องไปกดยิงเลย
กดไงอ่ะ
ไม่ต้องกดยิงเลยยิงได้เลยยิงได้แล้วขึ้นลำแล้ว โอ้โหลั่นแล้ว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 เอาพอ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 เอาเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนครับโอ้โห มือปืนกูเต่า